ไอ้หนุ่มบิ๊กซี วันนี้พี่มาขายปลา สุขใจนักหนา พี่ยามีปลาเป็นเพื่อน ปลาเล็กปลาน้อยพี่คอยส่งให้ถึงเรือน เจ้าอย่าแช่เชือนงามงอนอย่าเบือนหน้านี้ พี่อยู่บิ๊กซี วันนี้พี่มาขายปลา ยินเสียงพี่ยา น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอทานน้ำใจ ตามไหวโบกมือให้ที สร้างกันไมตรี คนดีราคาไม่แพง รสชาติก็ดี วันนี้ราคาไม่แพง พี่มาขายปลาเพราะว่ามีความยากจน วอนแม่หน้ามน ขันจุนอุดหนุนช่วยที รสชาติไม่หวานไม่ได้เติมแต่งด้วยสี แต่ใจที่นี้ให้น้องจนเกินราคา แต่ใจพี่นี้ให้น้องจนเกินราคา พี่อยู่บิ๊กซี วันนี้พี่มาขายปลา สาวใดนำพา ขายปลาร่วมทางสร้างฝัน หวังเก็บเงินทองคงได้ร่วมหอสักวัน ที่นี้ทำงานอยู่ที่บิ๊กซี ที่นี้ทำงานอยู่ที่บิ๊กซี ที่นี้ทำงาน อยู่ที่บิ๊กซี